มาจ้าวันนี้เราจะมาท้าทายนะคะ เนื่องจากว่า ผ้าไม่แห้งเลย ฝนตกจูเจจูเจจูเจ แล้วก็ไปเปิดใน Shopee เห็นว่าเฮ้ยมันมีวิธีการอบผ้าแบบเหมือนเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเครื่องทำความร้อน ซึ่งเรามีตู้เสื้อผ้าที่ซื้อจากอีเกียแล้วไม่ได้ใช้กับตัวฮีเตอร์ เดี๋ยวเราจำลองทำดูซิว่าเราสามารถจำลองตู้อบที่ขายใน Shopee ได้หรือไม่แย่ๆเดี๋ยวเจอกัน
2,000 years later.
แต่นี่คือนวัตกรรมเครื่องอบผ้าที่พี่เอาของในบ้านมาใช้นะคะ คือใน Shopee พี่เห็นราคามันประมาณ 400 ก็มีนะ ที่เป็นคล้ายๆแบบเนี้ย แล้วก็มีตัวพัดลม
อืม
ที่เป็นฮีเตอร์นะ อันนี้คือสำหรับลูกนกตอนหน้าหนาว
อืม
ซื้อมาไม่กี่ร้อยเอง
อืม
แล้วก็อันนี้ตอนแรกว่าจะเอาไปเป็นห้องซ้อมคุย แต่ไม่ได้ใช้ก็เลยเฮ้ย เราไปดูใน Shopee มาใช่ไหมแล้วเอ้ยเราจะเสียเงิน 400-500 ดีป่ะวะก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเรามีของพวกนี้เลยมาใช้นะคะ ประกอบเสร็จแล้ว อันนี้เป็นตู้ของอีเกียนะคะ แน่นหนาใส่ได้ประมาณ 10-20 ตัว กางเกงด้วยนะ แล้วก็เวลาใช้นะคะ นี่แน่นหนา นะก็คือใส่ผ้าอะไรเงี้ย พี่ก็ปิดข้างบนใช่เวลาใช้อะ ก็คือปิดตรงนี้ด้วย แล้วก็เปิดข้างล่างแทน อีจ้ะ นะ แล้วก็พับตรงนี้เข้าไป ซ่อนไว้ใต้ราวเหล็กที่เป็นโครงของเขานะคะ โอเค ซ่อนไว้เสร็จแล้วพี่ก็แค่เปิดฮีเตอร์เบอร์ 1เองนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาที อันนี้ไม่ใช่ผ้าเปียกนะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นผ้าที่ตากลมแล้วมันไม่แห้งที่อยู่ข้างหลังอ่ะ มันก็จะมีความชื้นนิดๆ แต่ก็คือมันไม่ยอมแห้งสักทีก็เลยเอามาทำแบบนี้ 10-15 นาทีก็จะสามารถใช้ได้ ผ้า1ถังใหญ่เพียบใช้ประมาณ 3 รอบ
อืม
ซึ่งก็รวมๆแล้วไม่ถึงชั่วโมง
อืม
พี่ทำอย่างนี้แล้วไปทำอย่างอื่น ตั้งเวลาไว้ก็กลับมาดูแล้วก็ไปทำมันใหม่แป๊บเดียว ช่วยได้ใครมีอุปกรณ์พวกนี้ลองทำดูนะ หรือว่ายังไม่ได้ลองซื้อของพวก Shopee มา แต่มันใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วอะ ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องซื้อไปทำใหม่นะคะ อันนี้ก็เลยเป็น DIY เจอกันใหม่คลิปต่อไปบาย